สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับเสียงในเบ้าดำครับ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ เบิ้งเมนูประจำอยากกินประจำแล้วก็อร่อยประจำนะพี่น้องเนาะไข่ลูกเขยค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงอันนี้ใบที่เขาลิไว้ บอกกับเว้าเด้อพี่น้องนะ ว่าจะไปส่งเพิ่นเป็นว่าผักบุ้งนะ เกิดไอเดียไม่อยู่ดีๆนะโชคดียุดยังไม่ได้ไปบอกเพิ่นมัดงามๆไว้เรียบร้อยแล้วนะ เขาเฮ็ดหยังก็เถอะ
ผักบุ้งโอ่ง
ถ้าเบิ่งผักบุ้งโอ่งมันนี่พี่น้องพี่น้องแล้วเสริมว่าจะเฮ็ดหลายเทื่อล่ะมันสิออกมาเป็นจังไดนับไปมื้อวานนี่เป็นมื้อที่หนึ่งเนาะ เขาก็เปิดเบิ่งอยู่เรื่อยๆก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าจับจากมือยอดเพิ่นสิออกมางามๆแล้วเขาก็ค่อยนำไปขายก็ได้เพราะเขาหมักเรียบร้อยแล้วเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ มาบัดนี้ค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลองสดต้มไก่ใส่เครื่องในฮ้อนๆ
ครับ
อืมแซ่บแฮง
นี่แหละ สมบัติ
มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกันนางเหมียวอยู่ในดีนางเหมียว
เด็กน้ำมึงกินแย่งร้อนงั้น
อืมเนาะ แมวเหมียวมาอยู่กับแก่กันนี้ อีหยังก็ขี้เกียจกับบ่ค่อยมีที่พี่น้อง อืม นี่สบาย จะบอกครับขามดำด้วยแบบ
หืม
โอ้นั่นเส้นน้ำมะขามป่ะ
เบิ่ง
อืม ดอกหอมด้วยป่ะ
มา
อืม อืม แซ่บไปหน่อย ผักบุ้งน้ำจะเหนียวๆเนี่ยหน่อยนึงเวลาเอามาผัด อืม ผักบุ้งปั่นผักกระเทียมเนาะ ความเหนียว ดองมะม่วงมาตั้งแล้ว อืม นั่นล่ะเดี๋ยวเสียบแต่ว่าฉันกินมาอันแต่สันหัว อืม ต้องว่า ครอบครัวนี่นะเน้นกิน ตั้งแต่ลูกแต่หลานมาแบบ กินมาคือกันนี่แหละพี่น้องรู้ปะ ที่เหลือ มือหนึ่งถ้าหาเงินมาเก่งเนี่ย ปริมาณอาหารเนี่ยออกไปหลายมาก พ่อแม่แล้วก็จะเฮ็ดอีกครัวหนึ่งซ้ำว่าอีกครัวหนึ่งนั่นแล้วเนาะ ตื่นเช้ามาเราต้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไป ไปวัด เฮ็ดให้คนกินน้ำนี่แหละแต่ว่าเขาก็เฮ็ดซ้ำว่าเขาเฮ็ดไปวัดเขาก็กินน้ำ เขาก็แบ่งไว้บ้านเขา ตื่นขึ้นมาก็แม่นอาหารแนวกินหลาน แล้วจำกับอีกครัวหนึ่ง มากินกับพี่น้อง อยู่เบื้องหลังสิมันก็ทอดหมูทอดไก่เนาะกินน้ำลูกน้ำหลานไป พ่อแม่เราบางทีเราก็ใบบักขาม ถ้าเปรียบเทียบละ มื้อหนึ่งผลิตอาหารหลายมากเลยครอบครัวสุดๆ แล้วก็หาเงินมาไว้เพื่ออยู่ให้อยู่ให้กินพี่น้อง ยิ่งในคุกก็ในหัวดำมันนะ ต้มยำแซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มสุกมื้อหน้าก็ต้องเฮ็ดเมนูนี้ก่อนหมู่ ให้มันอุ่นๆ สร้างกันตลอดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแนวสด แต่ว่าเราสมเป้าว่าเป็นเป้าว่าบ่ค่อยเป็น
ครับ
อืม ก้านผักบุ้งโคตรเหนียว แต่ว่าแซ่บ มันหยาบ แล้วมาว่าอยู่ซั่นก็มีผักบุ้งจีนซั่น ฉันเอาไปปลูกปะเนี่ยนั่นเนาะ ผักบุ้งจีนเห็นบ่ย้อนนะ
นั่น
สามสี่ก่อน
แล้วเป็นยังไง
อืม อืม อืมเอาซะ เอออีบ้าบับ อืมผมมาก่อนเด้อเขาบอก
เบิดกัน
อืม อืม เมื่อนั้นซื้อสลุง ซื้อสองสันบะหมี่เนาะ
นั่น อยู่ถุง ไม่เห็นบ่
บ่ ไม่ได้เบิ่งซื้อสูงสีเขียวมันบ่
นั่น
เสียดายอยู่ไปบ่ทันที่จริงปลาตองมันเขาน่ะก็อยู่หมดอยู่ อืม ตอนนี้แซ่บเข้ากันพี่น้อง ผักบุ้งไฟแดงใบเพิ่นค่ะ พอดีได้โอกาสทดลอง
อันไหน
ความเป็นไปมาคือจังซี่พี่น้อง ผสมเฮ็ดผักบุ้งงามๆล่ะ เก็บมาต้องหลายเต็มรถ ว่าจะไปขายห้าบาทหรือสิบบาทเดียว เพราะว่ามันละหาได้ร้อยหนึ่งสั่น ก็เลยโจไว้ก่อน บัดมื้อนี้ไปใส่คู่ไว้เมื่อคืนเนี่ย มาเบิ่งมื้อนี้น่ะเพิ่นไก่ยอดเมื่อคืนนี้มันอยู่ในคุมามื้อนี้ออกมาจากคุแล้วก็เลยคิดไอเดียออก เอาไปขังไว้ในโอ่งไม่เพิ่นถืออากาศ อืม อืมอืม
โอ้แซ่บนะ
ต้มยำกระแซ่บ
เอ้ยมาใครเนี่ย
อืม
เอาอีกไหม
อืม
เยอะ
อืม ดูธรรมดามากเลยที่พี่น้องแล้วอยู่ได้กิน แต่ว่าพอเขามาลงเฮ็ดเองกับมือล่ะ ทุกอย่างก็บ่ธรรมดาเนาะเธอเนาะ เราจะผ่านแต่ละขั้นตอน แล้วก็ดีใจดีใจนั่นทำให้เป็น เกือบหมดทุกอย่าง
อืม แซ่บนะครับพี่น้อง
แล้วส่วนเป็นคนที่เฮ็ดแนวกินอาหารแบบพวกนี้บ่เป็น ส่วนหลายสิ อั่น มักจำที่แม่สอน
อืม
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าสถาบันครอบครัว สำคัญ ว่ามีลูกมีหลานเราต้องปลูกฝังแต่น้อย ใหญ่ขึ้นมาก็จะ อย่างน้อยน้อยก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะ
นั่น เราก็ไปหาเบิ่งเพิ่นไปเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ไปเบิ่งก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง
อืม
ก็เป็นโลด บ่เป็นซุมื้อนี้เปิดโทรศัพท์เบิ่งโลดรู้โลด
อืม
<chuckles>
ลองเฮ็ดไก่นี่เนี่ย ผลสิว่าแซ่บยังตาย แต่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ ขายนำบ้านเขา ขายสามสิบได้อิหยังจั่งซี้เนาะ
ของก็แพงทุกอย่าง
อืม พี่น้องมันก็จะว่าขายห้าสิบไปโลด บ่ได้ขายแน่นอนพี่น้อง นี่แหละ
เพิ่นไปซื้อของเพิ่นยังว่ามื้อใดสิแกงเห็ดอยู่ซั้น
มื้อหน้าเราค่อยแกงให้เอง
มื้อใดแกงบอกแหน่ซั้น
อืม น้ำมากินได้บ่ เอาเรือเขาอยู่ คำหนึ่งบ่เห็นเขา แซ่บ แซ่บบักพริก กับไข่ลูกเขยเอง
สิทอดกินเด้
อันนี้แค่เบื้องหน้าเด้อค่ะ
แซ่บอยู่
เบื้องหลังเนี่ย เขาเอิ้นหยังก็เครื่องปรุง อันนี้เอิ้นวัตถุดิบเนาะ
แม่น
พวกน้ำปูน้ำปลาชูรสอิหยังเนี่ย คือบ่ให้ขาด
โอ้ยอีเมียครับ แซ่บวะ
กินมะม่วงก้อนหนึ่งเขาอีกว่าค่ะกินมะม่วงป้าพี่น้อง เอาเลยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กับฝากไว้สักนิดเลยเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมและกันให้ดำน้ำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมรักพี่น้องนะคะ